สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Livetopia เนี่ยเขาอัปเดตมาใหม่นะคะ เขาอัปเดตมีโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่น ทาง Livetopia เขาก็อัปเดตมาใหม่อีกค่ะ มีช้างนะคะ นี่มีช้างด้วยเดี๋ยวThannThannอุ้มมาให้ดูนะคะโอ้น้องช้างไปอยู่ในหลังทีวีอันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องช้างนะคะ น้องช้างเราก็สามารถเล่นกับน้องช้างได้นะคะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นที่นวดเหรอ ทุบหลังนี้น่าจะนวดสัตว์เลี้ยงนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นให้อาหารนะคะ โอเคค่ะ ไปดูแกะกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นแกะนะคะ โอเค นี่ก็เป็นที่นวดแกะเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เราไปโรงพยาบาลสัตว์กันค่ะ มาตรงนี้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์นะคะ เข้ามาเลย อันนี้นะคะ ขอดรอปน้องช้างลงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดต้อนรับลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีป้ายโรงพยาบาลสัตว์ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ตรวจ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ตรวจอาการของสัตว์นะคะ ไหนท่านลองตรวจน้องช้างดูสิ ปุ๊บ เอ๊ะ ขาน้องช้างเป็นอะไรน่ะ อ้าว ขาน้องช้างกระดูกหักนี่ท่านพาไปรักษาดีกว่า อันนี้ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่า อันนี้จะสำหรับรักษาอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นรักษากระดูกหักทั้งคู่เลยฉันจะเอามารักษาค่ะ กดรักษาเลย การรักษานี้นะคะเขาจะใช้สเปรย์ฉีดเอานะคะ โอเคค่ะ น้องช้างนี่ก็ถูกรักษาหายแล้วนะคะ ไปดูเคสอื่นกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะพาน้องแกะนะคะ มาตรวจสอบนะคะ ว่าน้องแกะเนี่ยมีอะไรบ้าง ดูซิ อ้าว น้องแกะเป็นโรคกระเพาะเหรอเนี่ย ThannThann จะต้องพาไปรักษาแล้ว นี่ป้ายโรคกระเพาะ พาไปรักษาเลย การรักษานี้นะคะ เขาจะใช้เข็มฉีดยาฉีดเอานะคะ โอเคค่ะ สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ก็หายดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูเคสต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องหมามาตรวจนะคะ เอาน้องหมาวางเลย ตรวจสอบค่ะ น้องหมาจะเป็นอะไรนะ อ้าวน้องหมาเป็นไข้เหรอเนี่ยต้องพาไปรักษาแล้ว นี่ไง รักษานี้นะคะเขาจะใช้ ที่ประคบประคบเอานะคะ โอเคค่ะตอนนี้น้องหมาของเราก็หายดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไปดูเคสต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะเราจะพาน้องยูนิคอร์นนะคะมาตรวจ สุขภาพร่างกายนะคะ ตรวจเลยตรวจสอบ น้องยูนิคอร์นสุขภาพดีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเคสตรวจสอบก็หมดแล้วนะคะเราไปดูรอบๆว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เอ๊ะ นี่คืออะไรน่ะต้องหารหัสเพื่อเข้าเหรอ เอ๊ะแล้วรหัสคืออะไรล่ะ เดี๋ยวเราไปหากันเลยค่ะ มีในนี้ไหมนะในสมุดก็ไม่เห็นมีเลย อ่ะ อันนี้เป็นเหมือนที่อยู่ตรงที่หายไปเลยไหนเราเอาไปแปะสิ โห อันนี้เป็นที่ขอพรนะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนจะเป็นที่ขอพรของสัตว์นะคะ อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับที่เราไปวัดที่เราไปขอพรนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นวัด ของสัตว์นะคะที่เอาไว้ขอพรนะคะ ไหนๆThannThannก็มาแล้วThannThannขอพรดีกว่า ขอให้สัตว์ทุกตัว หายไวๆขอให้สัตว์ทุกตัว ไม่เป็นอะไรและขอให้สัตว์ทุกตัวไม่ติดโควิดด้วยเถิดสาธุ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะแต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ThannThannได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ